เดินทางนะคะท่านสมาชิกคะ กลับจากนะคะ ศาลอาญาคดีทุจริตและประพฤติมิชอบภาคหนึ่งนะคะท่านสมาชิกคะคดีฮฤโหดนะคะ หนึ่งหมื่นสองพันหน้ากระดาษท่านสมาชิกคะ โอ้โหสุดยอดเลยนะคะ ออกจากศาลท่านสมาชิกคะ ขึ้นรถ นอนหลับแป๊บเดียวท่านสมาชิกคะ อีกสิบสองกิโลถึงจังหวัดขอนแก่นท่านสมาชิกโอ้โหนะหมดเรี่ยวหมดแรงนะฮะเหนื่อยนะคะ วันนี้นะคะท่านสมาชิกคะสองวันแล้วนะคะยกเลิกนัดไปหนึ่งนัดนะจริงๆแล้วนั้นนะนัดไต่สวนพยานโจทก์นะคะ สองนัดนะคะไต่สวนพยานจำเลยหนึ่งนัดคืนที่สิบสามนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะท่านสมาชิกคะกินรวบนะคะ เหลือเพียงสองนัดนะคะส่วนนิติกรนะคะของเทศบาลนะคะมาสองท่านนะมาสองวันแล้วนะคะในการนะคะ คำร้องขอนะคะ ให้ชดใช้ค่าเสียหายนะคะ ตามมาตราสี่สิบสี่ทับหนึ่งท่านสมาชิกคะ ด้วยความที่นิติกรก็ไม่เข้าใจกระบวนการนะคะท่านสมาชิกคะ หนีออกจากห้องพิจารณาตลอดนะฮะ ศาลต้องตามหานะนิติกรกลัวนะท่านสมาชิกคะนิติกรกลัวศาลนะคะเมื่อวานก็ แผลบเข้าแผลบออกแผลบเข้าแผลบออกนะคะซึ่งจริงๆแล้วนั้นนะนิติกรที่รับมอบหมายหรือมอบอำนาจมาจากเทศบาลนะจะต้องนั่งในห้องพิจารณา เพื่อที่จะฟังกระบวนการพิจารณาของศาลนะคะท่านสมาชิกคะในการเรียกนะตามมาตรา สี่สิบสี่ทับหนึ่งนะมาห้าล้านกว่าบาทนะ แต่ด้วยความที่นิติกรก็ไม่เข้าใจนะคะมาสองท่านนะ หนีออกจากห้องพิจารณาตลอดท่านสมาชิกคะหนีออกจากศาลนะคะ และวันนี้นะจะต้องเข้าไปนั่งในคอกพยานนะคะ เพื่อให้ทนายซักค้านท่านสมาชิกคะ นิติกรอีกท่านหนึ่งหนีลงไปอยู่นอกศาล <laughs> เหลืออีกคนหนึ่งนะท่านสมาชิกคะ ไม่ยอมเข้าคอกพยานนะคะซึ่งพี่ทนายแดงแถลงศาลนะคะว่า ให้นิติกรเข้าไปนั่งในข้อพยานเลยนะฮะทนายแดงจะกวาดแทนจำเลยที่หนึ่งถึงที่หก เพียงสองคำถามเท่านั้นนะฮะท่านสมาชิกคะ ปัญหาเกิดท่านสมาชิกคะนิติกรกลัวทนายแดงไม่ยอมเข้านั่งในคอกพยาน <laughs> ท่านสมาชิกคะ ดังนั้นนะจึงทำให้เสียโอกาสในการซักค้านในการขอใช้มาตรา สี่สิบสี่ทับหนึ่งนะแต่ก็ไม่เป็นไรนะเราได้โต้แย้งไปแล้วไม่มีปัญหานะคะกับ สี่สิบสี่ทับหนึ่งนะคะเพราะฉะนั้นนะไม่ว่าอะไรก็แล้วแต่ไปต่อศาลปกครองนะคะท่านสมาชิกค่ะ